อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ริวเบาๆ บ่ายวันพุธครับ วันนี้กันด้วนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยรถสายชิดซ้ายนะจ๊ะ มือด้วนแม่ฮ่องสอนครับ เอ้ยแม่แม่สอดเหรอ ใช่ไหมแม่สอดครับ วันนี้ด่วนแม่สอดครับแต่มีแวะส่งที่อุทัยธานี ออกมาตั้งแต่เช้าคือเอาล่ะครับแต่ตีห้านะครับออกจาก <coughs> ออกจาก เอ่อสายหานะครับ ตีสี่ครึ่งประมาณนะครับ แวะส่งอยู่ในป่าได้หรือครับผมก็บ่เคยไปเที่ยเนาะมันก็เลยใช้เวลาโดนนะครับ ปกติเอ่อแม่สอดบัดนี้ แม่สอดไปท่านบ่ายสามมันสิทันบ่ล่ะครับ นี่เหยียบบ่แค่กล้องเลยครับเหยียบบ่แค่ซื้อนะครับ นี่ เอาแค่เอาแค่นี้พอ เอา เห็นบ่เดี๋ยวดราม่าอีกนะครับ ว่า <coughs> ว่า ขับรถเร็วแล่นขวาแซนะครับ มันก็ ผมก็บ่ได้อยากฟ้าวหรอกครับ เอาตรงๆเลยผมบ่ได้อยากฟ้าวจักหน่อยเลยครับพี่น้อง ผม ผมอยากไปแบบสบายๆนะครับ เบิ่งฝนก็สิตกบาดนี้ เบิ่งทั้ง เขาแม่สอดจักสิเป็นจั่งใด ฝนตกบ่ขึ้นครับมื้อนี้ ได้กลับมาแล้วครับหกแปดเฮาครับ เอส สามร้อย ตัวปัญหาของเฮานะครับแต่ไปเอาออกมาเมื่อวานนะครับ เปลี่ยนกล่อง เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง เปลี่ยนกล่องนะครับ บาทนี่ ชอบเบรกอะแกหาใส่บ่ได้ก็ครับนะ ใส่บ่ได้ครับ ก็คงต้อง เกียร์ซี่แล้วครับใช้เกียร์ต่ำนะครับ <laughs> คือจังเฮาขับบักอัน ฮิโน่เคเอ เค เอ็ม บ่เครื่องดีคิวร้อยตะกี้นะครับคันเก่า ต้องเอาทักษะรถเก่ามาใส่แล้วครับ ตอนนี้ฮอดอ่า ตาสั่งบ่ตาสั่งกำแพงเพชรนะครับ จักสิฮอดทันเวลาเขาบ่นะครับก็ด่วนคือเก่าแล้วครับ อีกสามสิบเจ็ดกิโลนะครับฮอดกำแพงเพชรนะครับ นี่เขาบ่ได้กินนะครับนี่ แต่ว่า พี่วิทยาเราห้องทองไปแน่ละครับ ยังแต่ผมแหละ สาวอยู่ตั้งแต่เช้าปานนี้ เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆตีนเขากันนะครับ จิต กินจาก ค่ำพ่อ มีแห้งทองนะครับ วันนี้กินข้าวเลยตอนนี้อ่าบ่ายโมงนะครับ อีกสองชั่วโมงขึ้นฮอดแตะตีนเขาเนี่ย อุ่นฝนตกแล้วครับมืดตึ๊บเลยทั้งหมด รถก็บ่ถือว่าหลายครับมื้อนี้ จะไปเสียเวลานำอัน งานเพิ่มนะครับ แซงเข้าไปเลิกบท ถ้าปกติมาไอ้แม่สอดนะครับแม่สอดผมก็ ฮอดแม่สอดเที่ยงก็ฮอดละ ครับออกตีห้าประมาณเที่ยงบ่เกินบ่ายโมงฮอดแล้วลงของแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมลงเตรียมลงจากเขามาหาที่พักแล้วนะครับ มื้อนี้บ่ายโมงสิบห้านาทีแล้วครับ ยังเหลียวบ่เห็นเขาแม่สอดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย อ๋อ ได้วันนี้ ขออย่างเดียวครับฝนจะตกว่าครับ ระวังการเดินทางขึ้นเขาเนี่ย เพราะว่า ขนาดรถเบรกดีๆครับรถพยาบาล ผมเอาไปขึ้นเขากระทู้มันแบบ ได้ตามคลิปเก่าแล้วครับที่ ผู้ใดติดตามก็จะเห็นนะครับว่า รถพยาบาลขนาดเบรกเบรกดีนะครับมัน ดีป่ะว่าเช็คยังโอ้ตอนนั้นยังมันเช็คยังมันเช็คนะครับยังไม่ได้เช็ค ตอนนั้นก็เบรกบ่ดีอะไรเบรกย่ำ แต่ผมกับผ้าขึ้นเขากระทู้นะครับฝนตกแห้งๆนะครับโอ้โห ล้อบ่ได้ซื้อเลยครับขึ้นตีนเขาล้อบ่ได้ซื้อเลยล้อฟรีครับ ล้อฟรีอยู่ตีนเขาแหละครับ จนสิถอนต่อ ไปน้ำผู้ใดนอเจียวนั่นอ่าไปน้ำคุณ ไปน้ำคุณสมสะอาดนะครับ ไปน้ำคุณสมสะอาดคุณสมสะอาดบอกเศร้าท้ายคลิปก่อนมาสันดิ เอาเอารถก่อนเอารถก็ไม่ตกเขาด้วยนี่จนเสด็จตื่นย่านหลายนะครับคุณสมสะอาดย่านนะครับโอ้มาแนวนี่บ่หารมานำเหรอเด้อว่าสันดิ แหมบ่ไหวกันรับตาจะได้บอกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งครับมื้อนี้คันฝนตกก็ ผมว่าผมสิ ผมว่าผมสิบ่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นก็ต้องระมัดระวังแบบ พิเศษแบบพิเศษ พิเศษใส่ลูกชิ้นหลายหน่วยเลยครับเพราะว่ารถเพิ่งเช็คมานะครับ ชอบเบรกก็ใส่บ่ได้นะครับ รถเพิ่งเช็คมา แต่ขนาดของก็สิใส่มาเต็มรถเมื่อวานเนาะมันยังบ่ให้ใส่เนาะ คันเช็คถนนทางเรียบหลังถนนธรรมดาปกติมันผมว่ามันบ่บ่มีปัญหามันแล่นได้ครับ ตอนนี้ไฟถุงลมหายไปแล้วไฟแอร์แบ็กนะครับหายไปแล้ว เหลือช็อปเบรกครับ เหลือช็อปเบรกก็ เห็นทาง ซูนิโนแจ้งนะครับผมว่า
รอบเครื่องยนต์
ตอนไปเอารถกลับมานะครับ
กรุณารักษารอบ
เดี๋ยวอยู่เขาบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิ ตามมาเบิ่งให้ อยู่บริษัทนะครับเดี๋ยวสร้างทางศูนย์ฮีโนโดยตรงเขาสิ มาเบิ่งให้นะครับว่ามันเกิดจากปัญหาอย่างนะครับ ผมบ่ฮู้แล้วครับ ผมบอกเลยว่ารถราคา มันบ่แม่นราคา แสนสองแสนเนาะ แล้วอันบ่ดีแนวตัวสำคัญพร้อมเบรกวะนี่แหมรถบ่มีเบรกก็
กรุณารักษารอบ
เรียบร้อยเท่านั้นแหละครับ ผมบ่แม่นรถแข่งเนาะ ผมบ่แม่นรถแข่งครับรถผมต้องใส่เบรกครับ อันอื่นบ่ดีผมก็ขอเอาเบรกดีนะครับพี่น้อง อ่านมาแล้วครับบอกบางการข้ามเลยฝน เอา เดี๋ยวไปติดตามกันอีก คลิปนึงครับข้างหน้า ตอนนี้ฝนตกแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนขึ้นเขากันครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ริวเบาๆสวัสดีครับ